ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธี หารูปของเราว่าเขาโหลดไปใช้อะไรนะครับสำหรับคนที่ทำ สต็อกอยู่นะครับอาอาจจะ ไม่รู้นะครับว่าเขาโหลดไปทำอะไรนะครับมันไม่มีวิธีนะฮะ นะครับเข้ามาที่หน้าของ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ นะฮะ เอช ที ที พี นะครับ Image นะครับ ให้พิมพ์ตัวเป็นตัวนี้นะครับ image dot google dot co dot th นะครับ กดเข้าไปครับ มันจะมีกล้องขึ้นมาครับ รูปกล้องค้นรูปนะครับ มันจะมีหน้านี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็มาที่ เว็บของเรานะครับ เว็บชัตเตอร์เนี่ยครับ มาดูว่าเราก็ลากภาพไปเลยครับ ผมจะเอารูปทะเลครับ ลากภาพขึ้นไปเลยครับ แล้วก็มาวางตรงนี้ครับ อย่าเพิ่งวางตรงมุมครับ วางตรงวางภาพที่นี่เลยครับปุ๊บ เนี่ยฮะ เขาก็จะมาเนี่ยครับ พวกนี้ครับเขาจะโหลดไปใช้ครับ แล้วกดดูครับ เนี่ยฮะ ก็น่าจะเป็น โฆษณาเอาไปประกอบเว็บไซต์นะครับ เขาโหลดไปใช้ครับ เราก็จะรู้นะครับว่าภาพเราอยู่ที่นี่นะฮะ แต่ถ้าภาพไหนที่มัน ไม่มีข้อมูลก็แสดงว่าเขาอาจจะยังไม่ได้เอาไปใช้นะครับ อาจจะโหลดไปเก็บไว้เฉยๆนะครับ ภาพนี้ก็ถูกเอาไปใช้งานแบบนี้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับผม วิธีการเช็ครูปภาพว่าเขาเอาไปใช้อะไร ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ